กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณพ่ออุดมนะครับเนาะ ว่าคุณพ่ออุดมเพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใดประจำงวดวันที่1ธันวาคม 2565 นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคหน่อยเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมจะนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชม
น้องค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝันได้เมื่อคืน
แม่ฝันแล้ว
ฝัน
ฝันว่า
มาท่านฝันเลย
มีคนมามักย้ายนี่ไหม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยู่ห้อง มันสิแอมห้องเดียว ห้องปูนห้องเดียว
ค่ะ
พากันเราพากันไปอยู่นั่น แต่ว่าปรากฏว่าคือมีเด็กน้อยนำแต่ว่าพ่อกระสุนอยู่ว่าเอาคนใจมานำน่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่พ่อว่าห้องนั้นมันจะเป็น สี่เลย
ห้องเป็นที่เจเป็นที่ ค่ะ
แต่ว่ามีเด็กน้อยนำไหม
น้อยเป็นหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์ไหม
เนี่ย 014
มันสิบ่แม่นอัน104 1401ไปกันหรอก
014 140
ก็บ่อยู่แล้วท่านเรามันก็ว่ากันอยู่พ่อเดียวนึงก็ได้ 64 คุณทำก็ตามอยู่
เนาะ เนาะ อ๋อ
ตามเที่ยวอันเที่ยวนึงเนี่ยเที่ยวอันบ้านเที่ยวก้อนไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า63 4 64เพราะว่าเนาะ
ค่ะ
ออกอายุนะครับเนาะ
มันก็พอดีเต็ม64ไหม
ค่ะพ่อ
ออกเลยวันนี้ แล้วแม่เราก็สิประมาณ61 62คือว่างี้
เพิ่นอายุสมีบ่
บัดนี้พ่อจุดธูปมือวันนั้น มือวันพระนี่
จุดระบ่ถูก
จุดแล้วเลข
จุดมือใดเนี่ย
062แต่ว่าเลขงามนี่
โอ้สิ
062นะ
จุดเรียบร้อย
062
แม่น260 062นี่
เอ้า เลขผู้ใด
ตรงกันนี่เหมือนบ่
062260เลขไปน้อง
แต่ว่ามันเข้ากับอายุแม่นี่
โอ้เลขปะจิ๋วตัดลงหมด
62นี่
บ่
อายุแม่นี่62นี่
อายุแล้ว62เลยบ่พ่อ
แม่น
โอ
แต่ว่า
้ค่ะ
062 แต่ว่ามันมาฝันเห็นว่าศูนย์นี่เรานั่น
คุณพ่อ
มันขึ้นวันนี่มันผ่านบ่
ค่ะ
นั่นน่ะ บัดนี้ก็มาฝันเมื่อคืนนี่ แต่ว่าพ่อฝันช่วงนี้ว่ามันเข้าอยู่เด้ท่านเว้าให้ฟังกันจึงไปบ้านเก่า
ฝันเขามาหลายงวดเลยเนาะ
มันต้อง
ว่าแม่นสองงวดหรือสามงวดติดนะฝัน
สองสามงวดแล้ว
อันในความฝันเนาะนะคะ งวดนี้พ่อตีว่าจังไรบาทนี่
วันนี้พ่อ
ให้เอาตัวได้เลขฝัน
มันเข้านำกันกับธูปพ่อก็ดี
ค่ะ
แต่ว่ากันตีว่า ห้องนั้นเป็นสี่เนาะ
ครับ
ห้องเป็นสี่
มันมีเด็กน้อยนำ
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
หน่อยเป็นหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์
ศูนย์ก็เป็นศูนย์ค่ะ
แล้ววันนี้รู้จักบางน้ำบ่
น้ำพิรพัฒน์
หมากน้ำมาบ่บางน้ำหมากน้ำมันจะเป็นเครือเป็นต้น
บ
โอ
ไหม
บัวบักน้ำวะเนี่ย
้เป็นผลไม้
อยากอยู่
มัน
เป็นแนวกิน
เป็นหมากใหญ่ๆจังซี่
ค่ะพ่อ
แต่ว่าอยู่บ้านเขามันมีอยู่
โอ้หัวจักอยู่ครับ
กับอยู่อั่น โรงพยาบาลน้ำมนต์
ค่ะพ่อ
มีหมากน้ำ
อยากอยู่บักน้ำนะน้ำเก่า
มันกินบ่ได้ดอกมันกินบ่ได้หมากน้ำนี่
ที่จางพัดเบิ้งแต่น้ำพี่ละพัด
มันขิว มันจะเป็นหน่วยเป็นหน่วยพ่อเห็นวางอยู่ขี้ดินไหม
ค่ะ
มันก็สิเกี่ยวแก่กับศูนย์อยู่นั่นก็ได้
อ้าวสำหรับเป็นหน่วยเพราะว่ามันเป็นหน่วยกลมมันหน่วยโบแมนหน่วยยาว
แม่น คือกันกับฝันนินตัวนะเพราะว่ามันต้องเป็นศูนย์ว่าแม่นอีหลีอ่ะ
อื
ถ้าตอนนี้ก็ตีเป็นศูนย์เนาะเพราะว่ามันเป็นห้างเป็น
ม
นั่นล่ะ
กลมอันนี้ก็บักน้ำบักน้ำกลมๆพี่น้อง
พวกนั้นมันก็ออก 70อยู่นี่
ค่ะ
แต่บ่ได้จับ70ไหนแต่ว่า เลขกันที่ตัวก็ให้
ค่ะ
2570อยู่
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขความฝันมั้ครับ อันนี้เป็นเลขความฝัน
อันนี้ผมฝันเนี่ยฟังนี่ซื่อนี่
ครับอ๋อบอกความฝันให้ฟัง
แต่ว่าเลขเก่ากันเลขอันนั้นก็เอาอันเก่านั่นไหม
ครับเลขสูตร
สรุป ความฝันนี่คุณพ่อตามที่พ่อฝันเมื่อกี้เนาะกับมีบักหน้ามีเด็กหน่อยมีห้องมีอายุแม่
อัน แม่น
ตีเลขใส่กันให้เนี่ย
ก็เอา 62 62กับ60นี่แหละ
ตัวใด 6260 3ตัว
6260ถ้าสามตัวเดียวพ่อ
ถ้าสามตัวกัน มันเป็นหนึ่งเข้ามานำ
ค่ะ
เพราะมันมีเด็กน้อยนำ กับอันสี่มุมนั่นก็ ตีสองชุดมันเอาไว้
ค่ะ
ครับ
ไป410ที่ก็ได้
410
410
มายากที่ 10
อ๋อ
อันตัวพ่อตีที่แรกเนี่ยนี่
เนาะ ค่ะ
ตีอันนี้ว่าฟันในห้องน่ะ
ค่ะ
ตีเด็กน้อยได้น้ำน่ะมัน
ค่ะ
จับวินวินแล้วเนาะครับเนาะ
เลยตีว่า410
งวดที่แล้วยายลี่ซื้อ 10 ของเขาเลยงวดนี้มัน
อาจจะเป็น 140 ก็ได้นะครับเนาะ
มัน
สิมาบ่
ก็เข้ากับเลขกันที่ให้ไปที่ตัว
ค่ะ
ว่าจะวงกลมให้อยู่เด้
ค่ะ
10 นั่น
อืม
410ตีพ่อ เอาพิจารณา
410กับไป กับ6นี่ล่ะ6
60นะครับเนาะ
6 6 1 6 1 0บ่ โอ้ 6 6อัน
610 620
062
062
260นี่
อื
มันเข้ากันกับเลขพุ่มพันเกี่ยวกับแม่น่ะ
ม ครับผม
เลขถูกตัวใดก็พ่อจุด
เลขพุ่มมันได้062
062 เลขถูกศูนย์
แต่ว่ากันเขาอีกตีกันไปวิก็260เนี่ย
อืม
ถ้าจับสองตัวก็คือ60 62
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ตีเลขความฝันฝันคืนวันพระ
แม่นนอนฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
แต่ว่าคืนวันพระพอจุดธูป
อ๋อจุดธูปวันพระจุดธูปวันพระแต่ฝันหลังจากวันพระ
แม่น แต่งวดมื้อนึงมันเข้าแต่4เนาะมันเลข044มันเข้า4อยู่ ก่อน
เลขสูตรได้ค่ะเนี่ยพ่อเอาตัวเก่าบ่คะไม่จะได้
เลขศูนย์พ่อตัวเก่านั่นล่ะ
ตัวใดแน่ตัวเก่า
ตัวเก่ามันก็มี อย่างไร1280บ่
มันตัวเก่ากัน
1280แต่ว่า มันจับคู่ได้คือกัน
อืม
12ก็จับคู่ได้
ครับ
80ก็จับคู่ได้คือกัน แต่ว่าจับไปแล้วแต่ว่ายัง12กับอัน81นะ
เดี๋ยวเปิดเบิ่ง
เพราะว่า
12
บางคนอาจจะบ่จับ เพราะว่าการเตรียมหนึ่งมาเนี่ยมันฝันมันมาฝันเกี่ยวกับมีเด็กน้อยนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อาคารแต่ว่าที่แปดนี่คือสิบ่เป็นถ้าเป็นก็เป็น81นี่
เดี๋ยวตัวเลขเก่า
81
เห็นไหมว่าตัวเลขเก่าน่ะ
กับ10นี่ล่ะ
ฮะเดี๋ยว เห็นบอตัวเลขเก่าน่ะ
มันจับเลขกันที่ถูกมันจับถือมาสองงวดแล้วย่านงวดนี้มันขาด เพราะว่าจับงวดแรกมัน2570เนาะมันก็ถือ70อยู่
ครับผม
งวดรถมานี่ก็ ได้5689เนาะมันก็ถืออยู่สอง
ค่ะ
ตัวเลขสรุปความฝันนี่คุณพ่อให้เป็น140บ่
ตัวท้าย หนึ่ง ตีไปไหนก็ได้สามตัวเลย
เป็น140ว่า410จังซี่บ่ครับ
410 4140ก็ได้
แล้วก็
แล้วแต่
602หรือว่า260จังซี่บ่ครับผมจุดหนึ่งโอ้จะมีสองจุดความฝันนี่
แม่น แม่น
ตัวเก่าคนให้ตัวใดน่ะอันนั้นเก่าที่เขียนไว้นะ
ความฝันจะมีสองจุดครับท่านผู้ชมเนาะ
ฮะ
ตัวเลขเดี๋ยว
เอา
พอเที่ยงใจมีของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้อง
เห็นบ่
แต่ว่ากันถ้า
ไปติดตามเป็นสูตรให้คำนวณของคุณพ่อนำ
มันมีศูนย์นี่ก็คือ 010กับไป กับ60บ่ที่เลขถูก60 60
มันสิมาดูเลยบ่ลูก006ตัวนี้บ่
60กับไปกับ10
แม่นบ่
ตอนเราเห็นอยู่
ถ้าให้ตีเอาศูนย์
เห็นก็คือว่าต้องหารอบเดียวก็พอแล้ว
นี่บ่ หนีดอกบ่หนีศูนย์
ทำไมวะเนี่ย
06606601001จังซี่บ่พ่อ
บ่06บ่ต้องเอา
เอาแต่01บ่โอ้แต่60
60 กับเป็น 10 บ่01บ่ต้องเอา 10
กับ 1001 โอ้ 10ครับท่านผู้ชม เลขออกยากแต่ได้หลายปีจะออกเทื่อหนึ่งได้ครับท่านผู้
ฟันเน้นๆได้เลย
เอา 10กับมันกับ60นั่นล่ะ
ชม อ๋อสามตัวจะเป็น410หรือว่า062จังซี่บ่หรือว่า620 จังซี่บ่
นี่ จับออกจากสูตรนั่นคือกัน
ครับ
แล้วก็ความฝันมันก็เกี่ยวกันเลย
อ๋อ
เกี่ยวกับบาดนี้มันเลขอยู่ในสูตรที่ตัวก็มีนะ
ครับ
นี่สิจับให้ วงกลมเลย10ใช่ไหมวงกลมไปแล้ว8002เนาะมันทำเนาะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่
แต่ว่าไว้วงกลมอีก
พอดีฝันมาตรงกับ
พาน้อง
10 อีก
เลขสูตรพอดีนะครับเนาะ
ไปเบิ่งสูตรหวยคำนวณของพ่อ
แม่น ฝันกับเกี่ยวไปกับ
ใจความฝัน
สูตรไหม
ความฝันของพ่อก็คือเพิ่นบอกแล้วว่าเป็น620026จังซี่นะท่านผู้ชมหรือว่า1410แต่สองตัวเพิ่นว่าเป็น
ครับ พ่อมีเพิ่มบ่
10กับ
ผมมาเขียนให้ 62 60
60ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งตัวเลขแค่มีของเฮานะครับผมเดี๋ยวคอยไปติดตามเป็นสูตรคำนวณของพ่ออีกชุดหนึ่งครับผม
062
อันนี้ตีความฝันที่บอกว่าจะเอาตีถือบ่ถือเนาะ
ครับ
ความฝันน่ะ แต่ว่ามันคือจังมาอยู่นะความฝันกันนี่
ค่ะ
เคยฝันแม่นเลยเนาะครับ
ได้แล้วค่ะ
อะไรครับ
มาหายูทูบแล้วค่ะ
จะออกเรียกเหรอ
ก็ FC เพิ่นติดตามตัวเลข
เพิ่นดังเพิ่นเด่นจริง
ครับ
เออ
ครบอยู่พ่อ
62 60 10
ครับ
แต่ว่ามุ้งผมใจตัวเก้าก็ได้ 10
มาพอวงกลมให้แน่
เอาบ่
สองตัวเนาะ
ครับ
อันนี้ค่ะเข้านี่บ่
คุณพ่อดมเพิ่นก็เน้นๆให้10นะครับได้ทั้งหมดนี่
นี่เรื่องกันจอตัวเดียวเนอะ
ครับ
ครับไอ้ มันละเลขสองตัวนั้น มันความฝันที่เราเนี่ย
พ่อเลขสูตร เลขสูตรพ่อตัวใดก่อนครับ
พอเลขสูตรตัวเก่านี่วะ
เออเลขสูตรตัวนี้ล่ะ
แม่นบ่เนี่ย
ตัวนี้
มีหยังเลยครับ
มันมี12 12นี่ก็ งามอยู่เด้อ12ก็ได้มันเป็นเดือนเนาะมันเป็นเดือน
ตรงกับเดือนธันวาอยู่ครับ
แม่นี่จะเลขเป็นตะวองยากอยู่เด้
วันก่อนสิ้นปีอยู่ครับ ครับ
เลขไม่ได้ออกยากไปมันก็จะไหนวะ
มีแต่เลขเป็นจะออกยากแต่ว่ามันสิออกอยู่บอกให้จังไดเนาะคุณพ่อ
คือเลขมัน คือ
ผมมีตัวใดในติดตาม
คนที่บ่มักกันนะโอ้ยไง
ค่ะ
ขอไม่เนี่ยพ่อผมจะเปิดคลิป
ค่ะ
คนที่บ่มักดอก
เป็นจิบนะครับ
เดี๋ยวบ่เบิ่งคักซะบอกสิ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณพ่ออุดมเด้อครับเด้อประจำงวดวันที่1ธันวาคม 2565 นะครับ สำหรับตัวเลขความฝันของคุณพ่ออุดมนะครับเพิ่นก็ตีความฝันได้เป็นตัวเลข 6260 410 นะครับสำหรับเลขธูปเพิ่นก็จุดได้เป็นเลข062มันก็ตรงกับความฝันเนาะครับเนาะ สำหรับเลข สูตรหวยคำนวณเด้อครับเด้อจะมีเลข12 21 1881 0880นะครับและ02นะครับที่เน้นๆคุณพ่ออุดมเพิ่นเน้นให้81และ80เด้อครับเด้อนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่1ธันวาคม 2565 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ แอดมินก็เสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100% ก่อนจะลงทุนค่ะให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอโชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ